เอางี้นะ skin สุดจึ้งของราตรี ตัวแม่ราตรีอย่างเรามีหรอจะไม่ซื้อ จะสวยถูกใจพี่กระเทยแค่ไหนไปดูกันเลยนะจ๊ะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้2มีโค้ดส่วนลดราคาในการเติมเกม Home Sweet Home Online ด้วยนะคะ อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ จุ๊บจุ๊บได้มาแล้วนะคะ skin รากิกี้เน่อุ้ยสวยมาก นางวังสุดไรสุดแม่ดูดิ เออ ฉันชอบผ้าถุงตรงนี้นะแบบเขาเรียกผ้าตรงเนี้ยแบบ
มงสวย
เหมือนเป็นลายที่มีความในใจได้ไหมไม่รู้จะพูดอะไร
ลอย
แต่ว่าตัวมงกุฎฉันว่ามงกุฎมันก็สวย แต่ว่ามันมีความเล็กไปหน่อย
feel แบบใครหน้าไหนก็มาฉันไม่กลัว
คือตั้งใจจะให้มงกุฎมันสูงขึ้นไปหน่อยนึกออกไหมคะชุดมาจากฝั่งชวามาลายูอ๋อก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันดูไม่ค่อยไทยเนาะ
เพิ่งมา
ทำไมเมาส์กดไม่ค่อยไป <laughs> อ่ะรู้เลยนะคะ เอ้า ว้า ทำไมที่ทำไม่เสร็จสักทีวะ
ได้ปุ๊บต้องได้เมาส์ใหม่ด้วยปะ 555
จับ <laughs> อะไรอ่ะ เอ้าเร็วจังเลย แล้วไปการเซ็นเซอร์ อ๋อ มันเซ็นเซอร์อ่ะ มันเซ็นเซอร์ให้ค่ะใช้ฉันอ่ะ ฉันก็ไม่เห็นดิ หรือ skin นี้เขาเซ็นเซอร์ปะคะ มาก่อนมาก่อน หรือว่า skin นี้ทำให้เรา ได้ kill เร็วขึ้นหรือเปล่า อยู่ไหนนะ ว้าวว้าวว้าว มาอยู่นี่ทำอะไรอ่ะไอเซน เฮ้ย เอ็งทำอะไรอ่ะ เอ็งทำอะไรอ่ะ
ทำไมขิดเร็วจัง
โอ๊ยโอ๊ย ไปค่ะ ว้านางเจน มา
มีพลัง
ไป ปั๊บ ไป ยังไงใช้ยาเร็วใช้ยาเร็ว โอ้ยมันใช้ยาได้ทันทีเลยค่ะ ไป ยาที่แกใช้มา
โกโก้
จับมาค่ะ โอเคใส่แมสตัวพี่เจนใส่แมส ดู skin ของฉันค่ะมีไฟส่องหน้าเห็นไหม มีไฟส่องหน้าอัตโนมัติด้วยบอกให้ ที่ไหนวะ โอ้โหแบบเนี้มาเลยนะคะไป จบไปก่อน ปั๊บโปเตโต้เขาให้เลยค่ะคุณแม่ <coughs> เจ็บคออยู่ด้วยนะคะ ปั๊บอุ๊ย <coughs> นี่ไง มาก่อน ไปต่อเลยค่ะ ยังไงดีส่วนเอ เรือหางยาวได้วิ่งเข้าไปแล้วนะคะ ปั๊บโปเตโต้ก่อนแม่โอเค ไปทางนั้นก็สวยเลยแพ่ เฮ้ย บังอาจหลุดไปทางนั้นได้อย่างไรกันนะ อย่านะคะ ปั๊บอยู่ไหนนะมองไม่เห็นอยู่ตรงนี้ยังไงนะไปทะลุประตู เรียบร้อย นี่
ทำไมเร็วจัง
นั่นสิคะ ล้างแอนเข้าให้ เหลือพี่เจนอีกคนนึงอ่ะเดี๋ยวเรารอพี่เจนคนนั้นเขาชุบเสร็จก่อนเลยไหม เราจะได้แบบไม่ซ้ำแล้วก็เล่นให้มันจบๆไป โอเค ไปเว้ย ให้เขาชุบก่อน ชุบเร็ว ชุบ <laughs> ต้นอ้อสวัสดีค่ะขอบคุณต้นอ้อนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันให้พี่เจนชุบก่อนยังไม่ตีแล้วกัน ยังไม่ตียังไม่ตี สับมาค่ะ เจน นางสาวเจน นางสาวเจน
ตาหน้าเล่นตัวไรครับ
นั่นสิคะ อาจจะเป็นลุงตันไหมปั๊บโปเตโต้เรียบร้อยไปค่ะ ไปก่อน เฮ้ย เฮ้ย ไป ปั๊บเข้าให้ แล้ว ปั๊บ ไม่โดนเลยสักอัน จังหวะนี้ แล้วขึ้นมา แอบมองเล็กน้อย
รอพี่เล่นลุงจันทร์
เจอตัวแล้วล่ะ ปั๊บว้าวปั๊บว้าว พลาดซะแล้ว อุดรูไปเลย แล้ว ปั๊บเข้าไปนะคะ เฮ้ย เอ็งทำอะไรน่ะ ข้าเห็นนะ มาค่ะ ฮุบปั๊บไม่โดนค่ะ จับแน่ดูชุดฉันเซ่ ชุดฉันสวยนะ อุ๊ เจ็บจัง
ไก่กระตาก
เต็มท้องเหรอ เฮ้ย ปั๊บ โอ้ โอ้ อ้าวไม่โดน บังอาจนะคะ ผมฉันยุ่งหมดแล้วนะ แต่ว่า ซัด น้ำมนต์เหรอคะ โอ้ อะ ไป ฉันไม่เอาแกหรอกนะเพราะฉันอะจะเอานางสาวเจนก่อนยังไงล่ะ ไว้ไอ้ตัง เธอมาได้ทันเวลาพอดีเลยนะคะนางสาวเจนอ่ะ นางสาวเจน
เจนหนีปปป
ปั๊บ ไป ยังไงต่ออุ้ย ลงไปแล้วเหรอ ไป วู้ จบ ไงต่อ นางกระเทย เจอตัวแล้วจับเข้าให้และ
ตานี้ไวมาก
skin นี้ก็ถือว่าสวยน่ารักจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ยเหมือนกัน แต่ชุดเขาบอกเป็นชุดทางแบบอินโดมาลายูเนาะ ก็จะมีความแบบผสมผสานแหละเราเป็นวัฒนธรรมร่วมเนาะนิดนึงประเทศก็ใกล้ๆกับอะไรอย่างงี้ไปเนาะแต่คือถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะเป็นสบายขึ้นมา ซึ่งสบายก็เยอะแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของ yaisong ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ